ปลูกอะไร ฮะ ปลูกอะไรเนี่ย ปลูกงี้เหรอ ง่ายๆเลย แล้วก็เอาน้ำลงเหรอ โอ้แล้วจะติดไหม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้นี่ฟืนนะครับเนี่ย เอาไว้เผาทำถ่าน สำหรับคนที่ใช้ เตาเผานะ เตาปูนนะเตาปูนนะแบบว่าแบบทำอาหารด้วย เตาอะครับ นี่ก็ตะไคร้ ชีวิตประจำวัน ของบ้านเรา จิแล้วยายไม่ลองก้นหลุมเหรอ ไม่เอาขี้งัวมาลองก้นหลุมไง นี่คือปลูกสดเลยเดี๋ยวคอยรดน้ำดูแลเองว่างั้น โอ้ โอ้โห โอ้นี่คุณยายบุญธรรมนะครับเนี่ย นักปลูกเลยนักปลูกเลย กล้วย กล้วยเด้อ กล้วยเด้อยายนี่กล้วยอะไรนะเนี่ย กล้วยน้ำว้า นี่ดูนะครับกล้วยน้ำว้าจะเป็นใบ สีนี้ใบมันจะไม่มัน จะเป็นเขียวออกเหลืองงี้ เรียกกล้วยน้ำว้าถ้าใบไหนเขียวๆมันๆนะ อันนี้เรียกว่ากล้วยอะไร ฮะ กล้วยหักมุก โอเค เดี๋ยวจะลงปลูกตะไคร้เพิ่มเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ดู